ฮัลโหลทุกคนสวัสดีทุกคนด้วยนะครับผมอยู่ช่อง AHLEXTH นะครับอยู่เกม Zone4Thailand เช่นเคยนะครับผมทุกคนก็มันลุล่วงมานานแล้วนะครับผมซึ่งวันนี้เป็นวันที่6เอ้ยวันที่5แล้วนะครับผมลืมเลยนะครับว่าวันที่30วันที่1ใช่ไหม GM ส่งอันนี้มาแล้วนะครับผมก็คือฉลองครบรอบ6ปีใช่ไหมถ้าผมจำไม่ผิดนะกี่ปีวะเนี่ยซึ่งผมยังไม่ได้รีวิวยังไม่ทำคลิปไม่ใช่รีวิวหรอกนะครับอยากมาแชร์เพื่อนๆกันนะผมว่าเพื่อนๆเนี่ยได้ของดีอะไรบ้างหรือเปล่านะเห็นมีคนเปิดได้ 44M เนี่ยน่าจะหลายคนแล้วนะประมาณ 3-4 คน 5 คนแล้วนะครับ 44M นะครับมาดูกันว่าผมจะได้เท่าไหร่นะซึ่งผมยัง ไม่มีเวลาเลยนะผมซึ่งงานบุญเยอะมากครับแถวบ้าน กลับบ้านยังไม่ไปเรียนเลยเนี่ย <laughs> เดี๋ยวผมขอรับมาก่อนแล้วกันนะครับผมมาคลิปนี้เป็นการเปิดของฟรีเนาะของฉลองครบรอบ6ปีแล้วกันนะทุกคนนะ ใครที่ได้อะไรบ้างก็คอมเมนต์บอกผมหน่อยนะของดีๆนะเอาของที่แบบเป็นไฮไลท์นะของดีๆอ่ะที่ทุกคนคิดว่าแบบคุ้มค่ากับ ที่เราไปชงไปแชร์กันนะครับผมอ่ะ คนที่ เรียกว่าอะไร คนที่ได้ตัวไก่ด้วยเนี่ยจะคุ้มที่สุดแล้วนะครับเพราะว่า GM ไม่ได้ไอ้นี่นะครับผมถ้าอยากได้ตัวไก่ก็แค่แชร์เพิ่มนะครับแล้วก็คอมเมนต์ตัวไก่ไว้ด้วยแต่ผมไม่ได้ทำนะไม่ค่อยมีเวลาว่างนะครับนั่นแหละครับผมอ่ะทุกคนผมได้แค่ตัวเดียวนะก็คือ ID หลักตัวเดียวนะครับสเก็ตบอร์ด yellow เปิดอะไรก่อนดีครับอันนี้สุ่มเงินใช่ไหมอันนี้สุ่มเงินน่าจะสุ่มเงินนะแล้วก็มีพวกสร้อยเนาะเป็นบิ๊กนะครับดังนั้นก็เป็นของธรรมดานะครับคุณเซนนะครับตั้งแต่44ล้านใช่ไหมอันนี้4บาทนะครับตั้งแต่4บาทถึง44ล้านบาทนะครับมาดูกันว่า10อันเราจะได้ไหม นะครับมันมีกล่องอะไรอีกอ่ะ อ๋อนี่เป็นกล่องสุ่มครบรอบนะครับผมครบรอบ1ปีใช่ไหมเนี่ย แล้วก็สเก็ตบอร์ดมี5กล่องนะแต่ในนี้มี4ชิ้นไม่รู้ว่าจะได้ซ้ำกันหรือเปล่าไม่รู้จะได้ครบหรือเปล่า แล้วก็สุ่มส่วนหลังเป็นธงนะครับผมเป็นธงนะครับแต่ละประเทศนะครับแล้วก็กล่องสุ่มผสมเก่าผสมใหม่นะกล่องผสมได้แค่2กล่องครับทุกคน น้อยมากอันนี้คืออะไรอ่ะกล่องที่ใช้สำหรับเสื้อผ้าอ๋ออันนี้น่าจะเอาไปแลกเสื้อผ้านะ อันนี้สุ่มเงินอ๋อไม่ใช่สุ่มเงินหรออันนี้คือเปิดได้เลย 440,000นะครับ 4 4 4 4 4 4นะครับ อันนี้เหรียญนี้น่าจะเอามาแลกตรงนี้ใช่ไหมมิเชลชไนเดอร์ผมยังไม่รู้นะอันนี้คือแบบทำคลิปไม่ได้รู้อะไรเลยนะ อ่าฮะ แต่คลิป spoil patch นี้ผมทำคลิปไปแล้วนะครับ ไหนวะ อ๋อนี่ไง นี่ไงพวกแจ็คเก็ตสีดำไหมนี่ไง ใช่ไหมมี2แจ็คเก็ตเลยนะครับ อันนี้มันถาวรไหมอ่ะน่าจะถาวรนะกางเกงเนี่ย น่าจะถาวรนะ ได้มา4อัน ได้ครบพอดีนะครับได้ครบ4อันพอดีนะ ใช่ไหม น่าจะใช่นะเสื้อ2ตัวนะครับแจ็คเก็ต2ตัวนะครับแล้วก็กางเกง1นะครับแล้วก็ประดับอีก1นะครับ นี่เลยครับครบพอดี4เหรียญนะครับ โอเคเดี๋ยวลองใส่ดูครับทุกคนมันเป็นส่วน normal อันไหนเท่เดี๋ยวแป๊บนึงกางเกงมันต้องเปิด โอเค กางเกงส่วนประดับเป็นของแคทนะครับทุกคนประดับเป็นของแคทครับ น่าจะประมาณนี้นะครับผม อันนี้เป็นเสื้ออะไรวะเดี๋ยวแป๊บนึงนะ Big Jacket 2010 นะครับ อีกอันนึงก็คือ Million Jacket นะครับประมาณนี้นะครับผมทุกคนไม่รู้ว่าไหนสวยกว่านะอ่ะ เดี๋ยวลองใส่นี้ดูแต่ผมว่าอันนี้สวยอยู่นะ ผมชอบอันนี้มากกว่านะทุกคนนะครับกางเกงมีแค่อันเดียวนะครับ ประมาณนี้แต่เป็นครบรอบ3ปีนะประดับ ใช่ไหม3เป็นครบรอบ3ปีไม่ใช่6ปี นะครับโอเคมา เริ่มเปิดของอันต่อไปกันเลยดูไปก่อนนะครับอันนี้เป็นสุ่มอะไรประดับเหรออันนี้ไม่ค่อยเท่าไหร่นะ อ๋ออันนี้แล้วก็เสื้อนี้อันนี้ผมมีแล้วนะครับ เอาทำไมมาให้มา5อันเลยอ่ะมันสุ่มอะไรอีกอ่ะ เดี๋ยวค่อยเปิดนะครับเนี่ยผมมีแล้วนะครับเสื้อนี้เนี่ยครับ ผมใส่ทับโคนอยู่แล้วก็กล่องAnniversary Box นะครับผม3ปี2ปีนะครับ3ปีก็จะมีสุ่มเงินนะอื่นๆประมาณนี้เลยนะครับ แล้วก็อันนี้อีก Vacation นะครับผม เป็นสุ่มฉายานะครับโอ้ทุกคนน่าจะรู้แล้วแหละนะครับ <laughs> ผมทำช้าสุดเลยนะทุกคนน่าจะเปิดไปหมดแล้วนะครับอ่ะเริ่มจากผสมเก่าเลยเริ่มจากกล่องผสมครับนะ ของวันครับลบทิ้ง เปลืองช่องครับของวันลบทิ้งครับ ต่อมาครับ อันนี้แล้วกันนะครบรอบ1ปีอ่ะอันนี้คือการันตีได้แน่ๆนะครับแต่เราต้องมาลุ้นซ้ำไปแล้ว1ครับ โอเคไม่ซ้ำ โอเคไม่ซ้ำอันสุดท้ายส่วนหลังโอเค ได้ครบเฉยทุกคน ได้ครบเฉยครับนี่ครับ4ส่วนครับได้ครบครับ นี่ครับได้ครบครับผมทุกคน4ส่วนครับ ครบรอบ1ปี anniversary นะครับผมประมาณนี้อันต่อมาครับผมอันนี้เปิดไปก่อนแล้วกันนะอันนี้คือได้ตังค์อยู่แล้วนะ 440,000 นะครับไม่ต้อง ซีเรียสนะครับต่อมาอันนี้ครับ3กล่อง ส่วนหลังครับอันนี้ไม่รู้ว่ามีราคาหรือเปล่าแต่ไอ้หน้ากากเมื่อกี้มีราคานะ น่าจะเป็นของแคทนะครับ เนี่ยไอเนี่ยน่าจะมีราคาเมื่อก่อนนะแต่ไม่รู้ตอนนี้มีหรือเปล่าไอ้พวกนี้นะครับ3กล่องคือการันตีได้ของอยู่แล้วนะครับ ฉลองครบรอบ4ปีอะไรลองเปิดดูดิแจ็คเก็ตมันก็ได้แจ็คเก็ตทั้งหมดเลยเปล่าวะเนี่ยแลกเปลี่ยนไม่ได้ด้วยนะครับ เนี่ย เอามาทำไมเยอะแยะครับผมแจ็คเก็ต ครบรอบ4ปีอ้าวอันไหนอะ แลกเปลี่ยนไม่ได้ด้วยแล้วให้มา5อันเลยนะ <laughs> โอ้โหแล้วแลกเปลี่ยนไม่ได้ต้องใส่ตัวเดียวต้องใส่คนเดียว5ตัวเลยเหรอวะเนี่ย ถามจริง ต้องใส่คนเดียว5ตัวเลยเหรอ ไหนอะ เปิดไปเลยแล้วกันนะครบรอบ4ปีเนี่ย มีแต่เสื้อเนี่ยให้มา5กล่องเลย GM <laughs> โอ้โหโอเคมาสุ่มธงครับ อ๋อได้เงินอันนี้มีเงินอยู่ด้วยนะ ได้เงิน 10,000 ครับ อุ้ยได้ธงอังกฤษนะธงอังกฤษนะ เอาเรื่องแต่เป็น normal นะครับ เป็น normal นะได้ธงอังกฤษนะทุกคน เอ้ยเอาเรื่องอยู่เท่ไหมอุ้ยเท่นะเท่นะ มันเฟี้ยวเว้ยเฮ้ยมันเฟี้ยวอ่ะต่อมาครบรอบ2ปีไปก่อนเลยแล้วกันนะครับผมครบรอบ2ปี เอ้ยอันนี้มีอันนี้ด้วยนี่หว่า กล่องสุ่มพลังงานไข่ไม่ใช่กล่องนะครับ โอเคได้เงิน100,000เอ้าผิดอัน อะไรเนี่ยโอ้โหได้ unique ขอบม่วงขอบฟ้า อ่ะ3 ปีไปต่อครับโอ้โหอะไรวะเนี่ยกากมากกล่องนี้ กล่องนี้กากมากครับผมอ่อนดอยมากเอ้ยได้ที่ขุดเว้ย ได้ขุดแก้วใช่ไหม สว่านประสิทธิภาพในการขุดที่ยอดเยี่ยมอ่ะลองขุดดูดิอ้าวไม่พบ item ชิบหายแล้ว What คุณต้องการจะปลดล็อกได้ไหมถ้าใช้ไปแล้วจะไม่สามารถนำไปแลกเปลี่ยนได้ What the fuck ไม่พบ item วะซ่าน ลบทิ้งสิครับรออะไรอันนี้ต้องเปิดใน My Room นะเดี๋ยวค่อยเปิดสุดท้ายครับ อ่ะอันต่อมาครับผม16 Arcade นะครับผม สุ่มฉายานะครับ Event Title Box โอเคฉายาเช่าครับ ฉายาเช่าอันนี้บวกอะไรเนี่ย บวก Hit Attack นะครับ Time Moving 20% เองนะครับเหมือนกันไหมเนี่ย อันนี้ก็เหมือนกันนะ ฉายาถือว่ากากอยู่นะครับ Beautiful ทำ Moving 20 เหมือนกันบวก SP 800 อันนี้บวกเท่ากับฉายาบอสซับเลยนะ อันนี้คืออะไรอ่ะ Fantastic Vacation นะครับ บวก 30 Time Moving บวก HP 1,200 บวก SP 800 อันนี้ถือว่าดีขึ้นมาหน่อยนะครับ ดีกว่าที่เปิดได้ที่ผ่านมา อ๋อไม่ซ้ำอีกแล้วครับผม Extinct Vacation นะครับ ทำ Moving 30% Hit Attack 100 Gift Attack 100 นะครับผม ประมาณนี้เดี๋ยวลองใส่ดูดิ อันนี้น่าจะเท่อยู่นะ เฮ้ย เป็นบอลลูนเว้ย เป็นบอลลูนเท่อยู่นะ ไป อันนี้ Beautiful ซ้ำครับ Acting อันนี้ก็ซ้ำครับ แต่ใช่ไหม Acting ซ้ำนะ อือฮะ ฉายาถาวรไม่ออกเลยทุกคน In Race In Race โอ้ทำ moving อันนี้กากครับ moving แค่20ครับ โอเคหมด เหลือแค่ไข่พลังงานนะครับ แล้วก็ สุ่มเงินนะครับผม สุ่มเงิน สุ่มเงิน อ่ะ เดี๋ยวเรามา เปิดอันสุดท้ายแล้วกันนะ เปิดไข่พลังงานก่อนครับ ไป ใบแรกครับ มีแค่10ใบนะ โอเค ได้หลัง อันนี้ไม่น่ามีราคาหรอกนะครับ เป็นของย่อยนะ ไม่รู้ออกง่ายหรือเปล่า น่าจะออกยากแหละนะ ขออภัยด้วยครับทุกคนไม่ค่อยมีเวลาด้วยนะ โอ้ขนาดปิดเทอมนี่เปิดเทอมแล้วจะกลับไปเรียน เปิดเทอมได้สัปดาห์หนึ่งแล้วทุกคน ยังไม่ไปเรียนเลยนะครับ ผมยังไม่ได้เรียนสักวันเลยนะครับ คือมันมีงานส่วนตัวเยอะนะครับ ช่วงนี้ก็ จิตใจไม่ค่อยไอ้นี่ด้วยนะครับ เพิ่งสูญเสีย ก็กดไลค์เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมด้วย อ่ะ ขอไลค์เลยแล้วกัน เพิ่งเสร็จงานด้วยนะครับผม เย็นนี้ก็มีทำบุญต่อนะครับ วันนี้เลยนะ ก็เลยมาทำคลิปก่อน เพราะว่าไม่ได้ลง 2-3 วันแล้วนะ เดี๋ยวทุกคน บ่นว่าไม่ลงคลิปอีกนะครับ เดี๋ยวทุกคนคิดถึงอ่ะ ไม่ใช่เลย นะครับ มาเปิดลูกแก้วไปก่อนแล้วกันนะ 67นะ ขอสีขาว เอ้ย ขอสีส้มแล้วกันนะ สีขาวสีส้มไหนแพงกว่ากันวะ น่าจะสี ไม่ใช่สีส้มดิ สีเหลือง อ๋อ ชิบหาย สีเขียวมา Yellow white yellow white yellow white ไป โอ้สีแดงชิบหายแล้ว โอเคแล้วกล่องสุดท้ายนะก็คือกล่องสุ่มเงิน44ล้าน ในความโชคร้ายยังมีความโชคดีไป4 บาทชิบหาย โอ้4 บาทโอ้4 บาท2อันเลยเหรอเพื่อน ขอร้อง400ไอชิบหายชิบหายแล้วไม่ใช่แล้ว 4,000 44 บาทโอ้อะไรวะเนี่ย โอ้4 บาท โอ้โหชิบหาย404 ล้านไม่มาเลยเหรอ โอ้โห 4,000 40,000โอ้ทุกคนในความโชคร้ายเรายังมีความโชคร้ายอีก ไม่มีความโชคดีอะไรเลยวะ โอ้เปิดช้ากว่าเพื่อนนึกว่าแบบ อัตราการ drop เนี่ยมันจะดีนะครับแต่สุดท้ายแล้วแห้งครับแห้งครับผมแห้งครับ โอ้ไม่ได้อะไรเลยครับแต่ยังดีที่เราได้ไอ้นี้มาครบเซตนะครับเนี่ยไอ้ฉลอง1 ปีเนี่ยนะครับครบเซตนะครับได้มาได้ส่วนหลังมาด้วยนะครับเราได้มาเราได้ไม่ซ้ำนะได้มาแค่ซ้ำหมวกอันเดียวมันได้มา5กล่องเนาะแล้วมันมีแค่4ส่วนเราก็ครบเลยประมาณนี้แล้วกันนะทุกคนโอ้ในความโชคร้ายเรายังมีความโชคร้ายเข้ามาอีกนะหมดแล้วใช่ไหมน่าจะหมดแล้วนะไม่น่ามีอะไรแล้วนะครับหมดแล้วนะครับ ประมาณนี้ของที่ได้มานะครับก็จะเป็นนี่แหละไอ้เสื้อ4 ปีเอามาทำไมก็ไม่รู้5ตัว โอ้โหแลกเปลี่ยนไม่ได้ด้วยแล้วของเก่าผมก็มีนะเป็น6ตัว ถ้ามันแลกเปลี่ยนได้จะไม่ว่าเลยนะนี่แลกเปลี่ยนไม่ได้นะโอ้แล้วก็ million jacket นะครับผม big jacket นะครับแล้วก็ 2 million jean นะครับกางเกงยีนนะครับ ประมาณนี้นะครับทุกคนของที่ได้มาแล้วก็ได้เงินมาประมาณ 1M นะครับอ๋อ 1M ถึงไหมน่าจะถึงแหละประมาณ 1M นะบวก18แดงบวก17เขียวโอ้โหชิบหาย โอเคทุกคนคลิปหน้านะครับผมก็อยากให้ผมทำคลิปอะไรคอมเมนต์ไว้เลยนะครับผมสำหรับวันนี้ก็มีประมาณนี้แหละนะครับก็มาแชร์กันนะผมว่าใครได้ของดงของดีได้อะไรมาบ้างนะซึ่งผมเนี่ย4 บาท3อัน401 400กี่อันวะนะ401อัน44 บาท2 4,001เอ้ย 4,200 44,000อีก1อันนะ สรุปไอ้กล่องสุ่มเงิน10อันเมื่อกี้ผมได้ไม่ถึงแสนนะได้ใช่ไหมน่าจะประมาณ100,000นะ10กล่อง <laughs> ชิบหาย แล้วก็ได้ไอ้นี่มานะไม่ใช่บิ๊กด้วยนะขาย ได้ไม่รู้กี่ร้อยเค100 100 200K เองมั้งเนี่ยนะครับประมาณนี้แหละนะครับใครให้ผมทำคลิปอะไรคอมเมนต์มาแล้วกันนะผมทุกคน ก็สำหรับวันนี้ก็ฝากท่านผู้ชมทุยลิ้นพันแล้วฝากท่านผู้ชมนะผมทุกท่านนะผมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ช่องผมด้วยนะครับแล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่งนะครับเพื่อไม่พลาดการชมคลิปต่อไปด้วยนะครับสำหรับคลิปหน้าจะเป็นคลิปเกี่ยวกับอะไรนะผมคอมเมนต์นะครับผมแล้วก็สำหรับวันนี้ลาไปก่อนเช่นเคยครับผมบ๊ายบายจุ๊บๆไปแล้ว